ครับ มาครับเคยิ่งเจริญเครดิต ก่อนที่เราจะไปดูรอกก็เน้นย้ำกันเรื่องบัญชีนิดนึงนะครับ ทิวาบัวฉิมเท่านั้นนะครับ เลขบัญชีขึ้นไว้ให้อยู่ใน หน้า เลขบัญชีผมอยู่ใน หน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ ไอ้ที่เป็นรูป รูปไอ้นั้นผมอ่าอยู่ในรูปผมว่ารูปโปรไฟล์ผมนั่นแหละอ่า อ่าครับก็มาดูตัวนี้ครับ เป็นคันเชคสเปียร์นะครับเชคสเปียร์ เป็นคันรุ่นใหม่นะครับ เป็น Shakespeare micro series จะเป็นคัน base นะครับ แต่ผมก็งงว่าคัน base ตอนแรกก็งงนะครับทำไมคัน base แล้วทำไมมันให้ ไกด์มารูปทรงเป็น เป็นรูปทรงของ เอ่อตัว คัน spin เลยนะครับ แต่ปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมเช็คดูแล้วคือเป็นออกแบบมาเป็นแบบนี้เองนะครับนี่ ตัวล่างจะเป็นสองขาเห็นไหมครับ เนี่ย อ่าซูมหน่อยอ่า เดี๋ยวให้มันซูม ซูมหน่อยสิลูกพี่ อ่าตัวล่างก็จะเป็นสองขาแบบนี้นะครับเนี่ยอ่า โอ้โห มันเงาซูมยาก สองขาแต่พอขึ้นมาท่อนปลาย กลายเป็นขาเดียวหมดนะครับ แล้วเป็นทรงมันเบสมันจะหงายแต่มันทำเหมือนสปินเลยเห็นไหมครับเนี่ย ผมก็งงนะทีแรกแต่แต่เป็นคันอันเดียวกันนั่นแหละ ครับ เป็น Shakespeare micro series น้ำหนักเบามากนะครับ เป็นตัวกราไฟต์ composite นะครับ ตัวนี้ อืม เป็นคันอะไรนะ graphite composite นี่ครับ ดูปลายนะครับนี่ปลายเล็กๆๆๆๆๆท่อนปลายนี่ นะ อย่างพลิ้วเลยนะครับ ตีกระสูบมันมากครับตัวนี้คัน base นะ อืม มันเป็นคัน graphite composite อ่ามาดูสเปคคันกันนะครับ สเปคนี้ ผมดูในตลาดแล้วไม่มีนะครับ จะมีสอง สอง หก ตัวนี้จะกลายเป็นสเปคคันที่ความยาวห้าฟุตหกครับ เห็นกันไหมเนี่ยตัวเล็กๆอย่างนี้มันไม่เห็นหรอกเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังดีกว่านะ ความยาวของเขานะครับห้าฟุตห้าฟุตหกนิ้ว หรือที่ หนึ่งจุดหกแปด เมตรนะครับ Action Light คือ ไม่ใช่ ยู แอล นะครับ เป็น Light นะครับ แข็งกว่า ยู แอล นิดนึง เวท สี่ขีดแปด ครับ เจอผมดูใน Lazada จะมีแค่ สาม กับ หก นะครับ สี่ แปด นี่ยังไม่เห็นนะ นี่ เก็บไว้นานแล้วด้วยแหละ มาใหม่ๆก็แหละ อืม ก็เป็นคันเก็บไปแล้วครับ พอได้ได้คันใหม่มา คันนี้ก็ปล่อยออกนะครับ นี่ตรงเป๊ะเลยเห็นไหม จิก แค่เคาะแค่นี้ก็ปลายนี่พิ้วแล้วนะครับนี่ อ่า ด้ามเป็นด้ามก๊อกก๊อกแท้นะครับนี่ก๊อกแท้ๆเลยอ่า receipt ไม่ระบุมานะครับ อืม อืม Shakespeare เห็นไหม กล้องผมวันนี้ไม่ค่อยจะทำงานเลยนะครับ Shakespeare micro series ตัวอ่ามาดูตัว วงไกด์นะครับ วงไกด์ทำจากสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสข้างในก็เป็นสแตนเลสรีดบางอีกทีนะครับ สีขาวๆนี้เป็นสแตนเลสนะครับ อ่า อ่าครับวงไกด์เป็นสแตนเลสนะ อ่ามาดูผมถอดดูช่วงปลาย อืมนี่ครับ วงไกด์ วงไกด์จะเห็นขาวๆอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับ วงไกด์ข้างในผมนั่นดูแล้วเขาบอกว่าเป็นสแตนเลส รีดบางมาอ่า ครับ ก็แปลกตาดีเหมือนกันครับ มันขาวๆเงาๆ ส่วนปลายก็จะเป็นทรงอย่างนี้นะครับอ่า ทรงก็คล้ายๆฟูจิ มันปลาย อ่า ครับ อ่าเป็น เป็นของใหม่นะครับ ป้ายแห่งห้อยอยู่นะครับ นี่ Shakespeare micro series สเปคอยู่ในนี้หมดแล้วอ่า Stainless steel guide with and stainless steel insert นะครับ นี่ผมแปลมาให้หมดแล้วนะครับ ที่อยู่ในนี้ อืม ผมไม่ได้เก่งอะไรหรอก ผมใช้ Google แปล <laughs> มันจะมันไม่เห็นนะดิ นี่ครับอ่า โอเค นี่ ประมาณนี้นะครับ เป็น graphite construction for a lighter more sensitive rod โอ้ อ่านแต่แปลไม่ออก อ่านไปงั้นแหละ นะไม่รู้ผมก็มั่ว <laughs> อ่ะท่านใดสนใจก็เช่นเคยครับ ทักมาครับ คันดีมีคุณภาพนะครับ อ่า ก็ รู้รู้ อ่า ยี่ห้อกันอยู่แล้วเนาะ Shakespeare ไม่ทำให้ผิดหวัง ไม่ใครทำให้ใครผิดหวังนะครับนี่ ครับก็ฝากไว้เบาๆนะครับ คันเบาเลยแหละ อ่า weight light อ่า light ได้ ยู แอล ได้นะครับ นี่ตกกระสูบตก อ่าปลานิลแจ๋วๆเลย ฝากไว้ครับ